พบว่าผมนาย Shorty Bluejova กับ Defense Derby เกมมือถือแนว Tower Defense หรือว่าตั้งป้อมไม่ให้ศัตรูเนี่ยผ่านไปได้นั่นเองครับ โดยเกมนี้จะมีการผสมผสานแนวบอร์ดเกมเข้ามาด้วย ก็คือต้องแข่งขันกับผู้เล่นอื่นนะครับ พร้อมกัน 4 คน และเวลาที่เราต้องการจะซื้อตัวละครก็ต้องแย่งกันซื้อด้วยทำให้เราต้องวางแผนให้ดีนะครับ ว่าจังหวะไหนเราควรที่จะแย่งซื้อฮีโร่ตัวไหนนั่นเองนะครับ ส่วนโหมดการเล่นก็มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น Derby ก็คือที่ต้อง bid แย่งกันซื้อตัวละครนั่นแหละ ส่วน Bridge อันนี้คือเป็นแนว Tower Defense ทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีการผลิตรางวัล Idol ให้กับเราด้วยนะครับ เก็บไว้ได้สูงสุด 8 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ เช่นเราไปต่อสู้กับเพื่อนสร้างห้องแล้วก็สู้กันเองอะไรเงี้ยก็ได้ หรือจะเล่นแบบมีกติกาพิเศษ เช่นเราสามารถแบน unit ของคู่ต่อสู้ได้ด้วย2 unit ก่อนที่จะเริ่มสู้อะไรอย่างเงี้ย ฝั่งตรงข้ามก็แบนเราได้เหมือนกันนะแล้วก็จะมีลักษณะของการคล้ายๆกับไต่หอคอยครับตะลุยด่านไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขาจะมีการกำหนดไว้ว่าเราจะต้องใช้เผ่าอะไรในการต่อสู้ในโหมดนี้เท่านั้น งั้นเดี๋ยวผมเอากติกาการเล่นของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันครับ เดี๋ยวจะเล่นโหมด Derby ให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้คือจะเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลย เริ่มต้นมานะครับ ก็จะได้ตัวละครมาแบบสุ่มๆครับ ถ้าเกิดโชคดีก็จะได้ธาตุเดียวกันหรือว่าสายเดียวกันเข้ามานะครับ เอาเป็นกรรมลงตัวละครไม่ทันขอโทษขอโทษ <laughs> เวลาวางก็วางให้ตัวละครติดกันอย่างนี้นะครับ หรือจะวางแบบว่าแนวตั้งแนวนอนตะแคงอะไรอย่างนี้ก็ได้ และระหว่างต่อสู้เราก็ขยับ unit ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะติด cooldown นะ จะไม่เหมือนตอนที่ไม่ได้สู้ ถ้าไม่ได้สู้เราขยับได้เลยเต็มที่ ทีนี้ wave ที่2ครับก็จะมีการ bid กันขึ้นมาครับ ซึ่งเขาจะมีราคากลางอยู่ด้วย ผมก็เอาเป็นราคากลางแล้วกัน เพราะว่าตัวเนี้ยผมอยากได้ครับ ผมอัปเกรดมาด้วยนะ ก็เลยอยากได้เป็นพิเศษ ลองดูซิว่าผมจะได้ไหมลองดู 7 9 11 12 ไม่ได้ครับ คนนี้ได้ไปครับ แต่ว่าผมได้รับโบนัสเป็นเงินมา 2 หน่วย เพราะว่าผม bid แข่งกับคนอื่นได้เป็นอันดับที่2นั่นเองครับ ก็เลยจะได้ตังค์กลับมา 2 เหรียญ แต่ถ้าเกิดว่า bid ได้เป็นอันดับ 3 กับ 4 จะได้เหรียญเดียวนะครับ หลุดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ตีไกลนี่ไว้ตรงนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องขยับเยอะ ตัวนี้ล่ะ ก็พอๆกันนี่ โอเคครับ ไม่มีปัญหาครับ ผมสามารถจัดการศัตรูได้ นักเวทตัวนี้ผมต้องการครับ เอาราคากลางไป ดูดิจะได้ไหม ดูเลยจะได้ไม่ได้ ถ้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร 099 โอเค ได้ครับผม ลงไป 11 นะครับ ไม่มีคู่แข่งครับรอบนี้ แต่ว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวละครใหม่ครับ เป็นตัวละครเดิม ก็เลยเป็นการอัปเกรดแทนนะครับ ก็คือเอาตัวละครวางทับกันเท่านั้นเองครับผม ส่วน wave นี้ก็เป็นออกครับ ผมดูทรงแล้ว ผมน่าจะเอาอยู่ครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะ ผมจัดการศัตรูได้เป็น wave แรกอ่ะ มันจะไปเร่งความเร็วศัตรูของคนอื่นทันทีเลยนะครับ ที่เขายังจัดการบอสไม่ได้ ส่วนไอ้นี่นะเหรอ ผมไม่เอา แต่ก็ลงเงินไว้แล้วกันขำๆ ลงขำๆไว้ โอเคลงเป็นที่โลเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้รับมา1เหรียญครับ bid ต่ำสุดเลย ต่อไปเป็นบอสแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอายังไงดีเนี่ย วางตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยย้ายเดี๋ยวค่อยย้าย unit เราน้อยไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเราใช้ skill ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ตอนหน้าสิ่วหน้าขวาน นี่ไงนี่ไงจังหวะนี้แหละใช้เลย โอเคเรียบร้อยครับชนะเป็นคนแรกนะครับแล้วดู คนอื่นปล่อยหลุดกันเยอะเลยนะครับเผลอๆคนนี้จะตายแล้วเนี่ย แตกไปหนึ่งครับผมคนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วแล้วดูคนนี้ดิ โอ้โหมีเสียวนะเสียวๆอยู่นะคนนี้เสียวๆอยู่นะ เลือดหายไปเยอะเลยครับมีผมยังเลือดเต็มอยู่คนเดียวนะครับ เล่นมาถึง wave 5แล้วครับ wave ที่5เราจะได้ฮีโร่มาแบบสุ่มๆครับซึ่งก็ดีเหมือนกันตรงที่ว่าผมได้มาเป็นสายเวทไงหมดเลยก็คือยืนเรียงกันแบบนี้นะครับได้โบนัสโดยไม่สนนะว่าจะเป็นธาตุเดียวกันหรือว่าเผ่าเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเป็นเผ่าเดียวกันก็คือยืนแบบนี้ก็ได้ชิดกัน3ตัว จะหลุดไหมน้อพวกออก ไม่หลุดครับผมเยี่ยม แตกไปอีก1คนจ้า คราวนี้ก็สู้กันแค่2คนแล้วนะครับอีกคนนึงเงินมีแค่7ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะเอาคนนี้นะผมก็ลงแค่8ผมก็ได้แล้วครับ ถ้าเกิดผมใจดีผมลง7คู่กับเขาเขาก็จะได้ unit นี้ไปด้วย เห็นไหม ตอนนี้เงินผมมากกว่าครับผมก็จะได้เปรียบเรื่องนี้ครับถ้าเกิดผมอยากได้ตัวนี้แน่ๆผมก็ แค่ลงเงินมากกว่าเขาแค่1แค่นั้นเองเนาะ ส่วนอันนี้เป็นมนุษย์เหมือนกันครับ วางยังไงดี วางอย่างนี้แหละเพราะมันได้โบนัสแบบนี้อยู่แล้ว โชคดีด้วยแหละได้ฮีโร่ที่ต้องการตั้งแต่แรกๆเลยครับเป็นฮีโร่ที่ผมอัปเกรดมาก่อนหน้านี้แล้ว โอเคเรียบร้อยครับผมดูศัตรูที่หลุดไหม หลุดครับศัตรูเลือดเหลือ600มีแววแนวโน้มรอบนี้ผมจะชนะนะอเมซอนเหรอผมเอา ลองดู เขาเอาไหม จริงด้วย <laughs> ที่ผมนิ่งไปเพราะผมคิดไงว่าเขาจะแย่ง unit ไหมแต่ว่าหลังจากนี้ก็กลับกันแล้วไง เพราะว่าตังเขาเยอะกว่าผมแล้วเขาก็จะเล่นเหมือนผมได้แหละก็แค่ bid มากกว่าเงินที่ผมมี1เหรียญก็ได้แล้วนะครับส่วนรอบนี้เป็นพวกโกเลมตัวใหญ่ครับโอ้สบายสบายเลย เพราะว่าโกเลมผมเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรู stun ไง โอเคครับสบายสบายครับรอบนี้ดูศัตรูซิ หลุดไหม หลุดไหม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 ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โหเกือบหลุดครับผม รอบนี้ผมไม่เอาครับบิดพอเป็นพิธี <laughs> พอเป็นพิธีครับ เอาไหม โอ้โหเขาลง15เลยเขาไม่ดูเงินผมอ่ะ เขาอาจจะตื่นเต้นหรือไงก็ไม่รู้นะเขาไม่ดูเงินผมไงจริงๆเขาลงแค่7แค่8เอ้ยผมมีตังค์เท่าไหร่วะเมื่อกี้มี7ใช่ป่ะเขาลงแค่8เขาก็ได้ unit แล้วไม่เป็นไรเขาอาจจะตื่นเต้น นะบอสตัวต่อไปใครอ่ะ อ๋อไอตัวนี้ ผมใช้ skill เลยแล้วกัน ก็คือมันจะเดินมาเก็บเลือดครับต้องรีบฆ่าให้ได้ก่อนโอเคฆ่าได้ครับ รอดูฝั่งศัตรูนะครับว่ายังไงคลิกไปดูกระดานเขาได้นะผมก็ลืมมันคลิกไปดูได้นะรอบนี้ก็ได้ฮีโร่มาอีกหนึ่งคนนะครับแต่ว่ามันคนละธาตุกันอ่ะ ยิงต้องวางไว้อย่างนี้อ่ะได้โบนัสเหมือนกันครับแค่ยืนติดกัน2คนก็ได้โบนัสแล้ว เมื่อกี้คิดไม่ทันไง <laughs> รอดไหมรอดไหม ไม่รอดจ้ะเรียบร้อย first clear ดูคู่ต่อสู้หน่อยสิ เฮ้ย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 หลุดเข้าไปเลยหลุดเข้าไปเลย หลุดเข้าไปเขาไม่ยอมเปลี่ยนตัวไงชะล่าใจไป นักรบพฤกษาเหรอ เอาแล้วกันครับ นี่แน่
お宝は私のものさ。
เรียบร้อยผมก็ได้มาอีกหนึ่งคนนะครับ ก็อัปเกรดได้เลยครับเป็นตัวเดียวกันนะครับ wave ต่อมาก็เป็นออกเหมือนเดิมครับสบายสบายครับพวกนี้ มันไม่ใช่พวกออกตัวใหญ่ไงตีแป๊บๆก็แตกเฮ้ยแต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่ามันมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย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 จะหลุดจะหลุดจะหลุด จะหลุดเอา อุ้ยหลุดไปหนึ่งเลย หลุดไปหนึ่งเลยครับตอนแรกนึกว่าจะ clean sheet ไม่ครับผม อ่ะวาคิลี่เอาไหม ดักไว้ไม่ให้เขาเอา unit <laughs> ผมต้องพิชิตเขาให้ได้ภายใน wave 2 wave เนี้ยไม่งั้นเขาจะเอาคืนผมได้ครับ โอเคนี้ได้โบนัสนักเวท ได้โบนัสธาตุด้วยครับเยี่ยม ต้องชนะให้ได้ครับ โอ้โหมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โยกก่อนโยกโยกโยก อุ้ยโดนไปหนึ่งดอกศัตรูโดนไหมศัตรูโดนเหมือนกันครับใกล้ตายแล้วเรียบร้อยผมมองดูศัตรูอยู่ตลอดเลยไงว่าเขาจะหลุดไหมและก็หลุดจริงๆครับ ส่วนบลิชเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องทำการจัด deck ก่อนนะครับอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็เลือกฮีโร่ที่เป็นหัวใจหลักของปาร์ตี้เราใช่ไหมแล้วก็เลือกพวก unit แล้วก็ปราสาทนะครับก็คือเราใส่ตัวละครที่เก่งๆอ่ะเข้าไปเยอะๆเลยนะครับมันก็ใส่ได้9ตัวเลยตามที่เห็นแล้วก็อย่าลืมคำนึงถึงการได้รับ buff โบนัสด้วยนะครับก็คือวางสายเดียวกันหรือเผ่าเดียวกันเรียงกันนะครับหรือว่าชิดกัน3ตัวละครขึ้นไปเนาะมันจะได้รับ buff โบนัสอันนี้อย่าลืมนะครับ ส่วนการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรเนาะคือเราจัดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วไงไม่ต้องทำอะไรแล้วก็แค่รอวัดดวงกันว่ามันจะผ่านไปได้ไหมถ้าเกิดว่ามันผ่านไปได้จนเราแพ้เนี่ยก็ไปทำการอัปเกรดตัวละครแล้วค่อยมาต่อสู้ใหม่กันละกันนะ และว่างๆก็อย่าลืมมารับรางวัล Idle ตรงนี้นะ เขาจะเก็บให้เราได้สูงสุด 8 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มแล้วก็แตะตรงนี้ได้เลยครับ สามารถอัปเกรดได้ใช้เพชรเขียว 1,000 ครับ ส่วนรางวัลถ้าเกิดเราอยากได้รับมากกว่านี้เนี่ยก็คือไปผ่านด่านเรื่อยๆนั่นแหละครับ bridge ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตามแนว Idle นั่นเองครับ ส่วนการเปิดซองการ์ดนะครับก็ให้มาที่ร้านค้าแล้วดูด้านบนนะครับ มันจะมีคำสั่งเปิดการ์ดอยู่นะฮะก็สามารถใช้เพชรที่เป็นสีฟ้าๆที่ไอ้พวกนี้เราได้จากการเล่นทั้งนั้นแหละสีเขียวก็ได้นะได้เหมือนกันแต่สีเขียวนี่คือเราเติมเงินเข้าไปเลยก็ได้หรือถ้าเกิดมีวัตถุดิบพวกนี้สามารถเรียกได้เลยตามเผ่านะครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดอันนี้กันละกันเนาะจัดมาเลยครับ 2,000 เพชรครับอ๋อได้นักรบอเมซอน ใครอีกอเมซอนได้ซ้ำก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปใช้ในการเลื่อนขั้นได้ครับแต่มันจะซ้ำเยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้ <laughs> อุ้ย ใครอะ มีแอนิเมชันแบบนี้ออกมาอ๋อเป็นฮีโร่สแกเรตโอเคซึ่งเราก็มีอยู่แล้วเนาะไม่เป็นไรผมเล่นเผ่ามนุษย์อยู่แล้ว sniper ก็มีเฮ้ยอีกคนนึงใคร อ้าวอันนี้เป็นเผ่าสัตว์นะครับเป็นฮีโร่ของเผ่าสัตว์เนาะอันนี้เอลล่านั่นเองครับ อันนี้ซาลาเมนเดอร์
この世にいい海賊なんていないよ。
นักยิงปืนใหญ่ โอ้แมนมอสมือระเบิด โอเคครับตามสภาพพอผมได้ฮีโร่2คนนะครับที่เหลือก็จะเป็นเหล่าทหารเนาะแล้วยิ่งเราสะสมทหารเยอะๆเนี่ยเลเวลเราจะอัพอัตโนมัติเลยนะทำให้ HP ของปราสาทเรามีมากขึ้นด้วยนะครับจะได้ถึกมากขึ้นกว่าเดิม มีอีก 2,000 รออะไรล่ะเปิดเลยคราวนี้ skip ข้ามไปเลยกันแล้วกันนะครับมับเขาให้รอบนี้ได้ตัวใหม่ซะเยอะเลยนะครับแต่ว่าไม่มีฮีโร่เลยใช่ป่ะเป็นตัวละครใหม่หมดเลยครับแล้วก็มีพวกที่มันเป็นการ์ดสีฟ้าด้วยคือพวก3ดาวนั่นเองครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่า2คนนี้คนเดียวกันเนาะแต่ว่าอันนี้1ดาวนะครับเอาไปผสมผสมจนกลายเป็น3ดาวได้นั่นแหละดูคนนี้ดิคนนี้สีทองผมมองข้ามไปได้ไงวะเนี่ยคนนี้5ดาวเลยนะโกเลม เสร็จแล้วก็มาที่ปราสาทนะครับทำการอัปเกรดฮีโร่กับ unit ก่อนเนาะซึ่งการอัปเกรดจะคล้ายกันอย่างฮีโร่เนี่ยมันจะมีแค่การอัปเกรดก็คือเอาการ์ดซ้ำๆกันนี่แหละครับมาทำการเลื่อนขั้นได้เห็นไหมตัวละครก็จะเก่งขึ้นเป็นจำนวนมากครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น unit เนี่ยนอกจากการอัปเกรดโดยการใช้การ์ดซ้ำๆกันแล้วนะครับก็ยังมีการอัปเกรดเลเวลด้วยอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราได้การ์ดทองมาใช่ไหมอย่างอัปเกรดก็นี่เลยใช้เงินกับใช้ก้อนสีม่วงๆครับซึ่งก็ได้จากการเล่นนั่นแหละแล้วเวลาอัปเกรด unit อะอัพแค่8ตัวละครก็พอนะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเล่นไปจนถึงระบบกองทัพเปิดอะคือเราอัปเกรดแค่8ตัวก็พอตัวไหนก็ได้ครับ8ตัวแล้วเดี๋ยวตัวที่เราต้องการจะได้เป็นตัวที่9ละเราเอามาใส่ในเนี้ยมันก็จะกลายเป็นเลเวลเท่ากับตัวละครที่เราอัปเกรดไป8ตัวนั่นเองสมมติว่า8ตัวเนี้ยผมเลเวล10ใช่ป่ะผมเอาตัวที่9มาเนี่ยผมไม่ต้องอัปเกรดแค่เอามาใส่ในเนี้ยมันก็จะกลายเป็นเลเวล10แล้วก็คือระบบดึงเลเวลของแนว idle นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าอัปเกรดเกินไปแล้วนะครับก็ให้เข้ามาที่แท่นบูชานะครับเราสามารถที่จะ reset ได้ด้วยนะครับหรือจะโอนเลเวลก็ได้นะถ้าเกิดว่าเอ้ยตัวนี้เราไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเราก็โอนไปหาตัวอื่นได้ครับ นอกจาก unit แล้วนะครับยังมีการอัปเกรดทักษะด้วยนะก็คือเลือกได้เลยครับเป็นการอัปเกรดตามเผ่า และอีกงานหนึ่งเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดตามสายนะครับก็คือมีทั้งกายภาพเวทมนต์และก็มี monster โจมตีเราเบาลงด้วยนะ อันนี้ก็เลือกอัปเกรดได้เลยตามใจชอบ อีกอันนึงจะเป็น Artifact นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะได้รับฟรีมาอยู่แล้ว 1 อันนะครับ เมื่อระบบนี้เปิดนะครับ คือ Artifact เนี่ยมันจะเป็นของที่เอาไว้เพิ่มความได้เปรียบในการเล่นนั่นเอง อย่างเช่นอันนี้ก็คือทุก wave นะครับ เราจะได้รับฟื้นฟู HP ของปราสาท 0.3%ครับ ส่วนระบบเพื่อนผมหาไม่เจอนะ เจอแต่ระบบ clan เมนูด้านขวาล่างสุดเลย แต่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ส่งได้แค่ emotion กับพวกการพิมพ์ข้อความพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะออก clan ก็คลิกตรงนี้ได้ครับ มันจะโชว์รายละเอียดของ clan เนี่ย แล้วถ้าเกิดใครจะออกก็คือตรงนี้ได้เลย ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็จะอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นขีด 3 ขีดนั่นเองครับ แล้วก็มาที่ระบบการตั้งค่าได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับปรับเสียงได้ ปรับภาษาได้ รวมไปถึงเสียงพากย์ด้วย ก็คือผมเลือกเสียงพากย์ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนกราฟิกกับ FPS ก็ปรับได้นะครับ ใครที่เล่นแล้วเครื่องร้อนๆ ก็มาปรับลดลงตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็ด้านล่างครับจะมีให้เรา login ด้วยนะครับ เกมนี้ไม่ได้บังคับ login นะ เข้ามาเล่นก่อนแล้วก็ login ให้เรียบร้อยจะได้ไปเลย 200 เพชรครับงั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ ใครที่ชอบแนวตั้งป้อมด้วย แล้วก็แนวบอร์ดเกมด้วยก็ลองเล่นเกมนี้ดูได้ครับ เรียกได้ว่าเอา 2 แนวมาผสมกันได้อย่างลงตัวเลย